วิธีการตั้งเป้าหมายให้ได้ความร่วมมือ เวลาทำงานค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเล่าให้ฟังว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายสักเรื่องหนึ่งนะคะ ในงานที่เราทำเนาะเราจะตั้งเป้าหมายยังไงให้ได้ความร่วมมือนะคะ วันนี้ ก็เป็นเนื้อหาที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับ ทุกๆคลิปที่เคยทำมานะคะ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดกันเวลาตั้งเป้าหมายเนี่ยก็ จะต้องมีเขาเรียกว่าเรื่องของเอ่อมีความท้าทายเป็นไปได้วัดได้จริง สามารถที่จะน่าเชื่อถือนะคะ มีการกำหนดเวลาชัดเจนอะไรเงี้ยมันเป็นคุณสมบัติของการตั้งเป้าหมาย แต่ว่าในคลิปเนี่ยอยากจะแบ่งปันนะคะกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะว่าเราจะตั้งเป้าหมายยังไงให้เป้าหมายนั้นเนี่ยพอตั้งไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปบรรลุนะคะทะลุเป้านะคะได้อย่าง เขาเรียกว่าแบบ อย่างมีพลังเลยอย่างมีพลังอย่างอลังการเลยนะคะเพราะว่าในเรื่องนี้ค่ะคนที่มีส่วนสำคัญอย่างมากๆก็คือคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะอย่างเราเราท่านๆนี่แหละมีความสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป้าหมายนะคะเป็นเป้าหมายของเพียงแค่คนใดคนหนึ่งนะคะความสำเร็จของงานเนี่ยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าสำเร็จได้เนี่ยก็เหนื่อยมากๆเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถบรรลุได้อย่างแน่นอนนะคะซึ่งเป้าหมายถ้าเราอยากให้สำเร็จนะคะเราจะต้อง ทำอย่างไรก็ได้ให้เป้าหมายนั้นนะคะเข้าไปอยู่ในใจของทุกๆคนอันนี้เป็นคีย์สำคัญในวันนี้ที่จะแบ่งปันให้นะคะทุกๆคนที่รับชมไลฟ์นี้เลยแล้วเราจะทำยังไงให้เป้าหมายนั้นนะคะเข้าไปอยู่ในใจของทุกๆคนการเข้าไปอยู่ในใจเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของของสิ่งสิ่งนั้นเวลาที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของฉันนะสมมุติว่าเราเนี่ยมีผมเฮ้ยนี่มันคือผมของฉันนะนี่คือเสื้อของฉันนะคะนี่คือมือของฉันทำยังไงก็ได้ให้เป้าหมายเนี่ยเป็นความรู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของฉันนะคะเป็นของทุกๆคนเป็นของพวกเรา ปัญหาก็คือว่าเวลาที่เรานะคะถ่ายทอดเป้าหมายไปเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะบอกว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ย ทำแบบนี้นะทำเป้าหมายแบบนี้นะคะหาเลือดให้เพียงพอใครทำงานในโรงพยาบาลในห้องแลบนะหาเลือดให้เพียงพอให้ใช้นะคะเพียงพอกับคนไข้นะคะปีนี้เราจะต้องเปิดบริการถ้าที่ไหนเป็นโรงพยาบาลนะคะจะต้องเปิดบริการล้างไตฮีโมไดอะไลซ์ให้ได้ปีนี้ต้องทำยอดขายเท่านี้นะคะเป็นเป้าหมายแล้วลูกน้องนะคะหรือว่าลูกทีมก็ถามว่าอ้าวแล้วไงอะนะคะแล้วไง แล้วถ้าเกิดได้เป้าหมายบรรลุแล้วไงนะคะ สิ่งที่เรานะคะจะต้องทำให้เข้าไปถึงในใจของลูกทีมของเราทุกคนก็คือทำอย่างไรนะคะให้ทุกๆคนเนี่ย มีความรู้สึกร่วมกันกับ เป้าหมายนั้นนะคะ เป็นของเราเป็นความรู้สึกร่วมกันกับของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณทำงานเนาะในองค์กรที่มี สร้างยอดขายนะคะ ยอดขายนั้นนะคะ เวลาที่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ตามเป้าเนาะ ก็จะมีโบนัสเงินรางวัลตอบแทนกลับมา อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะสื่อสารกับคนที่เป็น คนที่มีส่วนร่วมนะคะ เป็นทีมงานของเราว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จแล้ว เราจะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของโรงพยาบาลเนาะ คนที่ทำงานในโรงพยาบาล สิ่งที่เรานะคะจำเป็นจะต้องอธิบายนะคะ ก็คือถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยเรื่องของค่าตอบแทนหรือโบนัสต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับฝั่งที่ทำงานทางด้าน ที่มีธุรกิจที่มีผลกำไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเป้าหมายสำคัญสุดท้ายเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ปลอดภัย แต่ระดับความปลอดภัยระดับการบริการเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป มีตั้งแต่หน่วยบริการปฐมภูมินะคะ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ หรือว่าเป็นแบบ excellence นะคะ หรือว่าที่เป็นแบบระดับมหาวิทยาลัยก็จะมีความ เป้าหมายที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้สามารถอธิบายนะคะ ทุกนะคะรายละเอียดของเป้าหมาย ทุกคุณค่าของเป้าหมาย ทุกความสำคัญนะคะ ของเป้าหมายให้ทีมงานของเราเนี่ยเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกร่วมกันว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเป็นของพวกเรา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เป้าหมายหนึ่งนะคะที่ถูกกำหนดนะคะในการทำงานเนาะที่สมมุติว่าใครอยู่ในโรงพยาบาลก็จะรู้ว่าถ้าเกิดใครทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ก็คือสมมุติยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดผิดข้างผิดคนนะคะ ก็ไม่เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานสำคัญจำเป็นที่ทุกคนจะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มงวด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเก้าเรื่องนะคะ ถ้าเราดูแลนะคะได้อย่างดีนะคะก็จะไม่เกิดความเสี่ยง ทีนี้เราก็จะต้องอธิบายต่อเนื่องกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่า เฮ้ย แล้วการผ่าตัดผิดข้างผิดคนเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีผลกระทบอย่างไรนะคะ ก็เล่าให้ฟังนะคะ เขาเรียกว่าขยี้นะคะ ให้รู้ว่าความสำคัญของมันเนี่ยคืออะไร โดยที่ให้ทุกๆคนเนี่ยลองแลกเปลี่ยนมีส่วนร่วม พอเขารู้ความสำคัญ รู้คุณค่าของการวัดนั้น ของเป้าหมายนั้นแล้วนะคะ ทุกๆคนจะทำงานอย่างมีทิศทางไปในทิศทางเดียวกัน พุ่งตรงไปในทางเดียวกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรานะคะได้อธิบายเป้าหมาย ได้อธิบายความสำคัญ ได้อธิบายคุณค่าแล้วนะคะ ทุกคนจะทำงานด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ทำงานเพียงแค่ว่าทำงานไปตามหน้าที่ เวลามีความเข้าใจ เวลามีความรู้สึกเป็นเจ้าของนะคะ จิตวิญญาณก็จะลงไปทำในงานนั้นนะคะ ด้วยความเขาเรียกว่าเต็มที่ แล้วก็มีพลังและผลงานนั้นเนี่ยก็จะออกมาเป็นอย่างดี อีก อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่คนที่เป็นหัวหน้างานนะคะ อย่าลืม ถ่ายทอดนะคะให้กับคนที่อยู่ในทีมงานของเราก็คือว่าวิสัยทัศน์แล้วก็พันธกิจนะคะของหน่วยงานของเราขององค์กรของเราเนี่ยเป็นยังไงเนาะถ้าเราจะเป็นนะคะโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนภาคอีสานสมมุตินะคะประชาชนภาคอีสานนะคะ วิสัยทัศน์นี้นะคะก็จะต้อง ลงไปถึง คนที่อยู่หน้างานนะคะผู้ปฏิบัติทุกคนว่าอ๋อสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นนะคะสำหรับพวกเราทุกๆคนนะคะที่อยู่ในโรงพยาบาลถ้าเราสามารถทำสองส่วนนี้ได้นะคะก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วทำให้ทุกๆคนเห็นภาพที่เราต้องการจะเห็นขององค์กรของเราเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใดๆที่เรากำหนดขึ้นนะคะเราสามารถที่จะบรรลุได้อย่างแน่นอนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆชาว Happy Life by Weeranoot ทุกคนนะคะก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ